พี่ปูขาการเตรียมงานวันนี้ส่งนุ๊กซี่ครั้งสุดท้ายค่ะพี่ตั้งใจอะไรไงกันเพื่อนๆร่วมด้วยช่วยกันยังไงบ้างคะพี่ปู
ก็ มันจะมีเพลงหนึ่งที่นุกเขาร้องไว้เพราะแล้วก็ คือเป็นเพลงเก่าแบ็คเฮดแหละครับชื่อเพลงยืนยันเขาก็ตั้งใจที่เขาอยากจะทำเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งแล้วก็อยากจะลง สตรีมมิ่งอะไรนะฮะซึ่ง ยังไม่ทันได้ถ่ายอะไรก็ เขาก็เสียซะก่อนเพราะฉะนั้นมันก็เลย แต่บันทึกเสียงไว้หมดแล้ววันนี้ก็เลยให้เพื่อนๆมาเล่นกันสดๆแล้วเอาเสียงร้องของน้องออกมามันก็เลยกลายเป็น เนี่ยอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ครับ
ค่ะเพลงนี้คือตอนแรกมีพูดคุยกันไว้ว่าอยากจะถ่ายทำเป็น MV เป็นอะไรสวยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพลงนี้ก็คือทำให้มันเป็น ทำดนตรีใหม่เพลงยืนยันนะครับทำดนตรีใหม่ให้มันเหมาะสมกับตัวเขาว่าเขาเป็นคนร่าเริงใสๆอะไรเงี้ยฮะก็เลย arrange ใหม่ arrange ขึ้นมาเพื่อที่ให้นุกร้องโดยเฉพาะ ครับแล้วก็กะไว้ว่าจะถ่ายวง MV ให้มันแล้วเสร็จแต่มันก็ ไม่ทันได้เสร็จแต่เพลงอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เลยเอามาทำเป็น video present วันนี้ครับเป็นมิวสิกวิดีโอไม่ใช่ video present เป็นมิวสิกวิดีโอแล้วก็ให้เพื่อนๆมาเล่นอีกเวอร์ชันหนึ่ง ครับ
เมื่อกี้เห็นพี่ปูเองก็นั่งชมด้วยคิดว่า
ใช่
ถ้านุก เห็นตรงเนี้ยค่ะที่เราทำชิ้นสุดท้ายให้เขาเนี่ยคือคิดว่าเขาจะมีความสุขขนาดไหนคะพี่
ผมว่าเห็นพี่น้องเพื่อนๆมาขนาดนี้ผมว่าเขาก็ happy มีความสุขแต่ซึ่งจริงๆเขาอาจจะอยากอยู่ตรงนี้ด้วยเลยซ้ำไปแต่เพียงแต่ว่าณวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นได้มันก็คงจะเป็น เรื่องแบบนี้มากกว่าเพราะฉะนั้น เท่าที่เห็นแบบนี้เขาเป็นคนที่ชอบอยู่กับเพื่อนฝูงเป็นคนชอบ take care คนอยู่แล้ว เวลาเจอเพื่อนๆอย่างเงี้ยเขาจะมีความสุขมากๆแล้วก็เห็นแล้วความรักความเอ็นดูจากหลายๆคนนะฮะหลายๆคนเช่นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนๆหลายๆวงการนะฮะที่เข้ามาในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่ รักและเอ็นดูนุกครับ
อย่างพิธีวันนี้เองก็เห็นพี่ปูก็ลงมาดู detail รายละเอียดอะไรเองด้วย
ก็ทำเรียกว่าทำ ตั้งแต่ เริ่มเคลื่อนย้ายออกจากโรงพยาบาลนะฮะ
ค่ะ
ก็ทั้งหมดทั้งสิ้น ก็เกณฑ์สมัครพรรคพวกเข้ามาทำกันหมดเลยตั้งแต่วันแรก แล้วก็ตั้งใจที่จะเก็บไว้ ตั้งใจว่าจะสวดอภิธรรมแค่5วันนะฮะแล้วก็ เนี่ยครับก็ไม่ใช่เดี๋ยววันอาทิตย์ก็คงจะพาน้องไปลอยอังคาร
พิธีหลังจากนี้วางไว้ยังไงบ้างคะพี่ปูคะจะเก็บอัฐิแล้วจะนำไปไว้ที่ไหนหรือลอยอังคารยังไงบ้าง
พรุ่งนี้ก็เก็บอัฐิเสร็จ วันอาทิตย์ก็พาน้องไปสัตหีบครับ ก็ไป ลอยอังคารที่ ทะเลสัตหีบนะฮะเพราะว่านุกเป็นคนชอบทะเลนะครับแล้วก็ ที่เขา plan เอาไว้ก็คือ หลังจากออกจากโรงพยาบาลเขาอุตส่าห์ plan ไว้แล้วว่าเขาชอบอยากไปทะเล จองห้องนู่นจองห้องนี่อยากไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับกระบี่ภูเก็ตอะไรเขาก็ plan ชีวิตเขาไว้เยอะมากเพราะว่าเขาคิดว่าถ้าออกมาต้องพักฟื้นอีกเยอะอีกมากมายเลยอย่างเงี้ยผมก็ plan ไว้แล้วว่าต่อให้เขา เดินเหินไม่ได้ ก็จะเข็นกันไป
หลังจากนี้พี่ปูจะมีการดูแลแบบว่าทางด้านแบบครอบครัวน้องหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับเพราะว่าเห็นเหมือนพี่ปูก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
จริงๆงานศพของนุ๊กก็เหมือนจริงๆคล้ายๆงานแต่งงานเลยเพราะว่าครอบครัวได้มาเจอกันแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ตั้งแต่วันแรกครอบครัวของนุ๊กเองครับก็เข้ามาช่วยกัน ทุกๆเรื่องนะฮะ เช่นเดียวกันกับ งานแต่งงานนะครับก็คล้ายๆกันได้มารู้จักกัน เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็เคยเจอกันแค่ทานข้าวไม่เคยได้พูดคุยไม่เคยได้มาทำอะไรร่วมกัน แต่ณวันนี้ก็ได้มาส่งน้อง ร่วมกันนะฮะได้มาทำสิ่งดีๆที่น้องก็คงอยากให้ของเราสองครอบครัว ได้มารู้จักกันแล้วก็ได้มาปฏิสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างกำลังใจของตัวพี่ปูเองค่ะหลายคนก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะค่อนข้างหนักพอสมควรช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ยตอนนี้มันดีขึ้นบ้างหรือยังคะพี่คะ
มันเร็วมาก การที่จะให้มันดีขึ้นมันคง ตอบไม่ได้ฮะ แต่ว่าผมว่า มันควรต้องใช้เวลาสักนิด สักหน่อย ช่วงเวลานี้ผมยังคิดว่า เหมือนไปต่างจังหวัดนะเหมือนผมไปเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้เจอเขา แต่เวลากลับไปบ้านทีไรมันก็ คนละเรื่อง มัน ตอบไม่ได้หรอกว่าแบบเดี๋ยวผมจะแข็งแรงขึ้นนะวันนี้หรือพรุ่งนี้ ผมว่า มันคงต้องใช้เวลาประมาณนึง มันให้เข้มแข็งแค่ไหนก็แล้วแต่ผมว่า มัน เกรงว่ามันจะมี after shock ด้วยซ้ำไปอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงว่ามันจะดีขึ้นหรือแข็งแรงขึ้นเมื่อไหร่แต่ผมจะพยายามนะเพราะว่า ตอนอยู่เนี่ยน้องก็เป็นห่วงผมอยู่แล้วต้องคอยดูแลผมทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเขาไปเขาไม่อยากให้เขาเป็นห่วงอยากให้เขาผมก็ต้องดูแลสุขภาพ ตัวเองหรือว่าต้อง อะไรที่เขาอยากให้ผมเป็นก็คงจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษ
อืม
ครับ
น้องเขามีห่วงอะไรกับพี่ปูไหมคะอย่างเช่นก่อนที่น้องเขาจะไปอะไรเงี้ยมีแบบอยากให้พี่ปูดูแลเรื่องอะไรตัวเองเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะพี่
จริงๆเขาก็คงอยากให้แบบ ตอนนี้ผมก็อายุเยอะแล้วเขาก็กลัวไปหมดนะครับกลัวว่าเดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่ขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็กลัวว่าผมจะแบบ <laughs> อายุมันเยอะก็กลัวจะเป็นใหญ่เป็นโตไปเพราะฉะนั้นพอขนาดอายุเท่าเขาเนี่ยเขาจะต้อง เผชิญกับ โรคภัยไข้เจ็บขนาดนี้เขาก็เลยเกรงกลัวว่าผมอ่ะอายุมากแล้ว เกิดอะไรขึ้นนิดนึงเขาอยากให้ผมหมั่นไปหาหมอไปตรวจสุขภาพคือไม่ได้ตรวจประจำปีเขาอยากให้ผมไปตรวจแบบบ่อยๆ3 เดือน6 เดือน เพราะว่าในช่วงเวลานั้นที่เราคุยกันอ่ะ มันจะอยู่ในช่วงเวลาที่เขาสามารถดูแลเราได้เขาก็จะมันที่จะพาผมไปเดี๋ยวเขาจะพาไปเอง แต่ตอนนี้ผมก็คงต้องทำเอง
พี่ปูครับอยากถามพี่ปูเพราะพี่นุกซี่เนี่ยเขาเป็นต้นแบบของใครหลายๆคนในเรื่องการต่อสู้มากพี่ปูอยากให้พี่นุกซี่เป็นภาพจำของประชาชนหลายๆคนหลังจากนี้เป็นโมเดลเป็น role ยังไงบ้าง เวลานึกถึง
เขา ระหว่างที่เขาเป็น มะเร็งเขารู้สึกดีใจมากๆแล้วเขามีกำลังใจมากที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวนะฮะถ่ายทอดเรื่องราวแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ คนที่เป็น โรคมะเร็งเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็บอกพี่บอกว่าเดี๋ยวนี้คนเป็นโรคมะเร็งที่เข้ามาปรึกษาเขาเนี่ยตอนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย25หรืออะไรอย่างเงี้ยต้น25 20 20ปลายๆเนี่ยก็เริ่มเป็นกันแล้วและหลายๆคนก็ไม่ใช่ระยะแรกด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากเป็นกำลังใจ เมื่อวันที่3ที่4ของการสวดผมก็ให้ ศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับเข้ามารับบริจาคด้วย นุกเขาอยากเป็น แรง เขาเรียกว่ากำลังใจให้กับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องโรคมะเร็งแล้วก็ เขาก็คงอยากให้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยตรวจเจอตั้งแต่ระยะแรกๆแล้วก็ขอให้อยากให้หายเพราะฉะนั้น ถ้าคุยผมว่าหลายๆคนที่เป็นโรคมะเร็งในช่วงที่เพิ่งเจอ พูดคุยกับนุกบ่อย inbox หานุกบ่อยนะครับคงได้คุยกันหลายๆคนแล้วบางคนก็ได้รับกำลังใจจากนุกไปเต็มๆก็อยากให้ทุกคน หายหรือว่าดีขึ้นนะครับ ตามความตั้งใจของนุกแล้วก็อยากให้หลายๆคน ไม่เป็นโรคมะเร็งนะครับก็คงจะก็เป็นอย่างนี้เพราะว่ามัน เอาเข้าจริงพอมันเป็นแล้วมันหนักหนามากหนักหนาจริงๆครับ
พี่ปูอย่างตัวพี่ปูเองก็เป็นต้นแบบหลายๆคนเหมือนกันกับการที่ต้องอยู่แล้วก็ดูแลใกล้ชิดกับคนที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งอะไรเงี้ยสิ่งสำคัญนอกจากกำลังใจอะค่ะพี่ปูเราจะต้องอยู่กับเขายังไงเพื่อที่จะแบบช่วยพากันไปแล้วก็ สู้ด้วยกันมาค่ะ
นอกจากกำลังใจแล้วจริงๆผมจะว่าต้องใช้คนที่จะเป็น เรียกว่าคนรักกัน มันไม่ใช่แค่เพียงกำลังใจผมว่าการดูแลกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ให้มันเป็นให้มันเป็น ในเรื่องของความสนใจจริงๆจังๆแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณไม่ได้เหน็ดเหนื่อยเลยในการดูแลเพราะถ้าคุณรัก คนของคุณถ้าคุณรักแฟนคุณ รัก คนในครอบครัวของคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เจ็บไข้ได้ป่วย ในโรคอะไรก็แล้วแต่นะฮะ คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อยเลยในการดูแลเขาถ้าคุณรักเขาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ มันจะ ยิ่งเพิ่มพูนมากกว่ากำลังใจที่บอกว่าสู้ๆ ใส่ใจดูแลกันแล้วก็พูดไปตรงๆเลยแล้วก็ทำเลยดีกว่านะฮะ
ขอบคุณพี่ปูเป็นกำลังใจให้นะคะพี่
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคน
กำลังใจนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ผู้ลอยอังคารวันไหนนะ
ครับ
ลอยอังคารวันไหนนะ
วันอาทิตย์ครับ
อาทิตย์ที่สัตหีบ
วันอาทิตย์ ที่สัตหีบครับพี่
จะไปทั้งสองบ้านเลยนะคะพี่ปู
สองบ้านครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่ปูค่ะ แต่ว่าอัฐิน้องคือพี่ปูจะไม่ได้เก็บเอาไว้เลยใช่ไหมคะจะลอยอังคารเลย
เก็บเป็นล็อกเก็ตเฉยๆใส่ลุ้มแล้วก็เอาลอยผ่านไปแล้วก็ใส่ล็อกเก็ต
อ๋อทำเป็นล็อกเก็ต
แบ่งกันสองบ้าน
อ๋อโอเคได้ขอบคุณค่ะพี่ปูค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องครับขอบคุณครับ
ใช่วันอาทิตย์